วัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมตอนนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบระหว่างกล้อง iPhone 13 Pro ตัวนี้นะครับ ที่ใช้โหมดการถ่ายวีดีโอด้วยโหมดภาพยนตร์หรือว่า Cinematic mode นะครับ กับเจ้ากล้องที่เป็นกล้อง Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ที่ สาม ก็เก่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็สามารถถ่ายได้แค่ f ต่ำสุดที่ หนึ่งจุดแปด เลยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว คือจริงๆเซ็นเซอร์แล้วมันก็จะยังใหญ่กว่าเจ้า iPhone ตัวนี้นะครับ
นะครับ แต่มาลองดูว่า เอ๊ะ การถ่ายการเบลอหลังลายหลังเนี่ย แล้วก็การแสดงถึงเขาเรียกว่าคุณภาพเนื้อไฟล์จะเป็นยังไงนะครับ ตัว iPhone จะตั้งไว้ที่ต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะค่า f นะ ส่วน
เจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ผมก็จะตั้งไว้ต่ำสุดที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ลองดู ลองเดินคู่กันนะครับ การละลายหลังเนี่ย คุณจะเห็นว่า iPhone จะเหมือนละลายหลังได้มากกว่า เพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ใช่ไหม ส่วน Sony เนี่ย f หนึ่งจุดแปด เนี่ยดูค่า f น้อยกว่าก็จริงน่าจะละลายได้เยอะกว่า แต่ว่ามันก็ละลายได้เลยตามเซ็นเซอร์ของมันนะครับนะ ตามระยะเลนส์ของมันแค่นั้นเองนะครับ ลองเปรียบเทียบเนื้อไฟล์ดูเผื่อใครสนใจนะครับ แต่โฟกัส iPhone ก็ไว้ใจได้นะเนี่ย ผมถือแบบนี้เนี่ยเห็นไหมใช้กล้องหลังถ่ายตัวเองผมไม่เห็นจอผมก็คิดว่าเออน่าจะไว้ใจการโฟกัสได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ การเปลี่ยนแสงเงาต่างๆเป็นยังไงลองดูนะครับ ใช้เลนส์หลักของ iPhone เลนส์ wide ถ่ายนะครับ ส่วน Sony ก็มีอยู่เลนส์เดียวเนาะแต่ก็จะเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าอย่างที่บอกไป ลองดูซิว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อใครแบบมือถือส่วนตัวมันที่ยังมีอยู่เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับนะ ฟังก์ชันโหมดภาพยนตร์ของ iPhone 13 Pro มันดูแบบยั่วยวนเหลือเกินแต่ถ้าเกิดมือถือดีอยู่แล้ว ผมว่าบางทีไปซื้อกล้องที่เน้นถ่ายวิดีโออย่างเช่นเหมือน Sony แซด วี วัน อะไรเงี้ย ก็อาจจะซื้อได้ถูกกว่าประหยัดกว่าก็ได้นะครับ อืม ก็ลองเผื่อเป็นทางเลือกให้พวกคุณได้พิจารณากันดูนะครับนะ อืม ประมาณนี้ โอเคไหม อันนี้ตรงที่แสงส่งเข้าที่หน้าของผมพอดี ไงบ้าง ก็ลองชั่งใจเปรียบเทียบกันดูนะครับนะ ความคมชัดตอนนี้ก็ใช้เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ เนาะ ไง ลองดู โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย